ที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรีและผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีชลบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรี จะอยู่รับส่งท่านผู้โดยสาร ที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราเป็นสถานีถัดไปครับขอบคุณครับ